สำหรับวันนี้ ก็จะขออธิบายเรื่องการปฏิบัติก็ถึงความเป็นพระอนาคามีมรรค เป็นการสืบต่อจากวันก่อน แต่ว่าบรรดาท่านพุทธบริษัท จะศึกษาในการปฏิบัติ หรือว่าเวลาที่น้อมจิตหรือว่าพิจารณาพระกรรมฐานในด้านการปฏิบัติ ตามแบบฉบับที่เขาปฏิบัติกันมา ในอันดับแรกให้ทวนต้นไว้เสมอ เพื่อทรงอารมณ์ให้เป็นปกติ ผลแห่งการปฏิบัติที่จะมีผลจริงๆ นี่เราหมายถึงว่าเอาผลกันจริงๆไม่ใช่สักแต่ว่าทำ นั่นเขาใช้อารมณ์พิจารณาเป็นสำคัญ การใช้อารมณ์ภาวนานี่เป็นการยับยั้งจิต ไม่ให้มีอารมณ์ฟุ้งซ่านเท่านั้นเอง นี่ตอนนั้นการยับยั้งจิตให้มีอารมณ์ไม่ฟุ้งซ่านเป็นอารมณ์ของฌาน เป็นบันไดที่จะก้าวเข้าไปสู่วิปัสสนาญาณ การทรงจิตเป็นฌานยังไม่ใช่มรรคไม่ใช่ผล แต่ถ้าว่าเราก็จะทิ้งไม่ได้ นักปฏิบัติต้องประกอบกิจสามอย่างพร้อมกัน คือหนึ่งอธิศีลสิกขามีศีลบริสุทธิ์ คำว่าศีลบริสุทธิ์นี่ไม่ใช่สักแต่ว่าบริสุทธิ์เฉพาะมานั่งภาวนา ต้องบริสุทธิ์ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง อาทิจิตสิกขา ต้องมีสมาธิทรงตัว ให้จิตน้อมอยู่ในด้านของกุศลตลอดเวลา คำว่าสมาธิแปลว่าการตั้งใจ ว่าตั้งใจไว้เฉพาะจุดเดียวคืออารมณ์ที่เป็นกุศล อารมณ์ที่เป็นกุศลนี่มันมีมากอย่างจะเป็นอะไรก็ช่างตามที่เราต้องการ จุดนั้นเราจะนึกไว้เสมอ อาทิปัญญาสิกขาพิจารณาตามแบบฉบับ ในระดับของสังโยชน์ที่เราจะพึงตัด แล้วก็มีอารมณ์ทรงอารมณ์ที่เป็นกุศลจำที่จะต้องเข้าถึงในขณะนั้น ถ้าอารมณ์ทรงตัวแบบนี้หมายความว่าขณะใดที่เราจิตคิดอยู่ในด้านของกุศล ขณะนั้นที่ว่าจิตของเราทรงศีลทรงสมาธิ แล้วถ้ามีปัญญาพิจารณาหาความเป็นจริงจากขันธ์ห้า ว่าชาติปิทุกขาความเกิดเป็นทุกข์ ชราปิทุกขาความแก่เป็นทุกข์ มรณะปิทุกขังความตายเป็นทุกข์ โสกะปริเทวทุกขโทมนัสเป็นต้นความเศร้าโศกเสียใจเป็นทุกข์ ความพลัดพรากจากของจะรักของชอบใจเป็นทุกข์ รู้จักว่านับตั้งแต่เกิดมาถึงวันตายไม่มีอะไรเป็นสุข แล้วทุกข์ตัวนี้มาจากไหน ทุกข์ตัวนี้มาจากตัณหาคือความทะยานอยาก จิตติดติดอยู่ในโลกีวิสัย มีอุปาทานเป็นเครื่องยึดมั่นถือมั่นว่าร่างกายเป็นเราเป็นของเราเรามีในร่างกายร่างกายมีในเรา หรือว่าเมื่อเราติดยึดมั่นถือมั่นในร่างกายว่ามันเป็นเราเป็นของเราก็เลยลืมความตาย เมื่อลืมความตายจิตก็ประกอบไปด้วยความชั่วที่เรียกว่าอกุศลคำว่าอกุศลนี่ก็แปลว่าไม่ฉลาด สร้างกรรมที่มันเป็นปัจจัยแห่งความเดือดร้อนทั้งเราและบุคคลอื่น อย่างนี้เป็นอกุศลอารมณ์ของเราจะไม่ต้องต้องไม่ไม่จับอย่างนี้ จะต้องทำลายความอยากประเภทนี้เสีย ใช้ปัญญาพิจารณาหาความเป็นจริงจากขันธ์ห้า ว่าขันธ์ห้ามันเป็นเราจริงหรือ หรือว่าเป็นของเรา ถ้ามันเป็นเราจริงเป็นของเราตั้งแต่วันเกิดถึงวันนี้เราเคยคิดอยากจะตายบ้างไหม เคยคิดอยากจะป่วยบ้างไหม คิดอยากให้ร่างกายมันร้อนจัดมีบ้างไหม คิดอยากให้ร่างกายมันหนาวจัดมีบ้างไหม เราคิดบ้างหรือเปล่าว่าเราต้องการการกระทบกระทั่งจากคำวาจาของบุคคลอื่นที่เป็นที่ไม่ชอบใจของเรามีบ้างไหม หรือว่าเราต้องการการกระทำของบุคคลอื่นเป็นที่ไม่ถูกใจเรามีบ้างไหม อาการอย่างนี้จิตเราไม่เคยคิดอยากจะได้ แต่ว่ามันมีบ้างไหมล่ะ อาการอย่างนี้มันปรากฏกับเราไหมถ้ามันปรากฏก็แสดงว่าร่างกายนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา แม้แต่อารมณ์ที่เราทรงอยู่ปรารถนาอยู่มันก็ไม่เป็นที่พึงปรารถนาของเรา นี่ใช้ปัญญากันแบบย่อๆเรียกว่ามีปัญญาเป็นเครื่องพิจารณาเป็นการตัดตัวเกิดและการตัดตัวทุกข์ ถ้าตัดตัณหาได้มันก็ทุกข์ตัดทุกข์ได้ ถ้าตัดตัณหาไม่ได้มันก็ตัดตัวทุกข์ไม่ได้ตัณหาที่มีความสำคัญที่สุดก็คืออยากเกิด ฐานะใดที่จะมีความอยากเกิดอยากทรงอยู่ไม่อยากตาย ขณะนั้นไม่มีทาง ยังต้องเกิดรับทุกข์ต่อไป จนกว่าจะมีปัญญาพิจารณาทราบตามความเป็นจริง เรื่องนี้ขอยกไว้ ที่ก่อนที่เราจะพูดกันถึงพระอนาคามี ย้อนถอยหลังไปอีกนิด ว่าการที่จะทรงอารมณ์เป็นพระโสดาบันเขาทรงด้วยกรรมฐานอะไรบ้าง กรรมฐานนี่ทั้งหมดนี่ไม่ต้องไปนั่งหลับตาก็ได้ให้จิตมันนึกไว้เสมอ ลืมตาอยู่ทรงอารมณ์อยู่ให้มันนึกไว้เสมอเวลาทำงานทำการก็ทำไป จิตอยู่ในการงานเวลาจะพูดเรื่องอะไรที่เป็นสาระก็จิตอยู่ในเรื่องของการพูด หยุดพูดหยุดทำน้อมจิตคิดถึงอารมณ์ต่อไป บุคคลที่จะเป็นพระโสดาบันตัดสกายทิฏฐิได้เล็กน้อยนั่นก็คือนึกถึงความตายเป็นอารมณ์ ความเมาในชีวิตในร่างกายยังมีอยู่แต่ไม่ลืมความตาย ยังรักสวยยังรักงาม แต่แต่ว่าก็คิดว่าไอ้ความสวยความงามนี่ไม่ช้าก็พังสลายตัวไป ก็มีอารมณ์ไม่ประมาทในชีวิตคิดว่าการตายคราวนี้จะต้อง ถ้ามันจำจะต้องเกิดจริงๆก็ให้มันเกิดดีกว่านี้ แต่เนื้อแท้จริงๆแล้วเราไม่ต้องการความเกิดสิ่งที่เราต้องการคือพระนิพพาน ถ้าอารมณ์จับพระนิพพานนึกถึงพระนิพพานอย่างนี้ท่านเรียกว่าอุปสมานุสติกรรมฐาน การนึกถึงความตายเว้นเป็นปกติเรียกว่ามรณานุสติกรรมฐาน นี่เมื่อจิตเราจับพระนิพพานแล้วเราก็ต้องดูต่อไปว่าไอ้คนที่จะก้าวเข้าไปสู่พระนิพพานเขาใช้อะไรบ้างเป็นเบื้องต้น อันดับแรกก็นึกถึงความดีของพระพุทธเจ้าเรียกว่าพุทธานุสติกรรมฐาน ยอมรับนับถือคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเรียกว่าธรรมานุสติกรรมฐาน ยอมรับคุณสมบัติที่ทรงซึ่งความดีไว้ของพระสงฆ์เรียกว่าสังฆานุสติกรรมฐาน แล้วว่าจิตใจของเราตั้งไว้ใจใจไว้เสมอว่าจะทรงศีลให้บริสุทธิ์ ว่าถ้าศีลของเราไม่บริสุทธิ์เราก็ต้องมีโอกาสไปอบายภูมิ ขึ้นชื่อว่าอบายภูมิทั้งสี่มีนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน เราไม่ยอมไปเราจะไม่ไปได้ก็เพราะอาศัยมีศีลบริสุทธิ์ มีกำลังใจควบศีลควบคุมศีลอยู่เป็นปกติไม่คลาดจากจิตอย่างนี้เรียกว่าศีลานุสติกรรมฐาน แล้วก็พิจารณาต่อไปว่าไอ้ศีลนี่จะทรงอยู่ได้เพราะอาศัยอะไรเป็นผู้ควบคุม ก็เพราะอาศัยพรหมวิหารสี่ถ้าเรามีพรหมวิหารสี่แล้วศีลมันไม่บกพร่องสมาธิก็ทรงตัวอย่างนี้เราว่าพรหมวิหารสี่เป็นกรรมฐานเขาได้ท่านเรียกว่าพรหมวิหารสี่ตรงตัว ตอนนี้พรหมวิหารสี่ที่จะทรงได้ดีจริงๆอาศัยอะไรเป็นสำคัญ อาศัยหิริและโอตตัปปะคือหิริความอายต่อความชั่วโอตตัปปะเกรงกลัวผลของความชั่วใจโทษเป็นทุกข์ อาการอย่างอย่างนี้ เมื่อจิตทรงอยู่ได้อย่างนี้จริงๆก็ชื่อว่าเราเป็นพระโสดาบัน นี่ก็จริงไม่ต้องไปนั่งหลับตาก็ได้ ให้จิตมันทรงอารมณ์อยู่อย่างนี้เป็นปกติ นั่งหลับตาอ่านตำราฟังเทศน์ ก็เลิกแล้วจิตที่อยากจะอิจฉาคนโน้นอยากจะด่าคนนี้อยากจะว่าคนนั้นอยากจะกลั่นแกล้งคนนี้ อย่างนี้หลับตาไปสักกี่แสนชาติมันก็ลงอบายภูมิทุกชาติ ไม่เกิดประโยชน์ ประโยชน์ที่จะเกิดจริงๆก็คืออารมณ์จิตที่ทรงตัว นี่ถ้าว่าจะทำอย่างนี้แล้วจิตจะเป็นฌานไหมมันก็ต้องเป็นฌานฌานังก็เรียกว่าการเพ่ง หมายความว่าจิตจับอยู่ในอารมณ์อย่างใดอย่างหนึ่งแล้วทุกอย่างนี้ให้มันอยู่พร้อมๆกันไม่ใช่ไล่เบี้ยทีละอย่าง จิตมันทรงตัวเป็นปกติอารมณ์จะเป็นขนาดไหนก็ตามเราจะไม่ยอมละเมิดสิ่งทั้งหมดตามที่กล่าวมา จิตมีสภาพทรงตัว จิตมีสภาพทรงตัวหมายคิดอยู่เสมอนี่อย่างนี้เขาเรียกว่าฌาน ฌานนั่งหลับตานะฌานไม่จริงมันต้องฌานลืมตา หลับตาหรือลืมตามีสภาวะจิตเสมอกัน ถ้าทำกิจการงานอย่างใดอย่างหนึ่งอยู่ก็ตามอารมณ์จิตมีความเยือกเย็นตามที่กล่าวมาแล้ว อารมณ์ที่กล่าวมาแล้วนี่เป็นอารมณ์แห่งความเยือกเย็น เมื่อทรงตัวได้อย่างนี้เป็นปกติท่านก็เรียกว่าพระโสดาบัน ไม่เห็นจะมีอะไรยาก ตอนนี้สำหรับพระสกิทาคามี มีอารมณ์เช่นเดียวกับพระโสดาบัน ถ้าสกิทาคามีมรรค ก็เพิ่มกำลังรวบรวมกำลังจิตที่เป็นพรหมวิหารสี่ให้ทรงตัวแข็งกร้าวขึ้น เพราะว่าพระโสดายังมีความรักในเพศยังมีความโลภคืออยากรวยแต่ไม่ละเมิดศีล ยังมีความโกรธแต่ฆ่าเขาไม่ได้ตีเขาไม่ได้เพราะเกรงศีลจะขาด ยังมีความพยาบาทจองล้างจองผลาญแต่ไม่ทำยังมีความหลงไหลใฝ่ฝันในรูปโฉมนมพันแต่ไม่ลืมความตาย จะเห็นว่าอารมณ์ของพระโสดาบันไม่มีอะไรมาก เป็นชาวบ้านชั้นดี ตอนนี้มาพระสกิทาคามีสกทาคามีมรรคนะยังไม่พ้น สกิทาคามีมรรคก้าวขึ้นมาอันดับแรก จิตเราก็ทรงพรหมวิหารสี่เป็นกรณีพิเศษ นอกจากจะโกรธแล้วไม่ทำอันตรายเขาในด้านพระโสดาบัน กำลังใจสูงขึ้นเป็นอภัยทาน ใครเขาทำให้เราโกรธนั่นเราโกรธไม่ใช่ไม่โกรธถ้าสกิทาคามียังมีโกรธ และโกรธแล้วก็คิดจองด้วย ยังมีการจองผูกโกรธเขาไว้ ตอนนี้กำลังใจส่วนหนึ่งมันแทรกสูงขึ้นมา ที่พรหมวิหารสี่ เมื่อใดกับเมื่อเวลาใครก็ทำความไม่ดีให้เราโกรธเป็นที่ไม่ถูกใจ โกรธแล้วมีก็อารมณ์คลายลงมันก็ช้าหน่อย ไม่ใช่คลายทันที อันนึกน้อมลงไปทีว่าอ๋อคนที่เขาทำให้โกรธที่เราน่าสงสาร เพราะคนที่ทำความชั่วนี่เป็นเหยื่อของอบายภูมิ เขาต้องตกนรกมันแสนจะลำบากร้อนก็ร้อน ไฟร้อนก็ไฟธรรมดาหลายล้านเท่า ยังมีสรรพาวุธมาสับฟันอีกนี่เขาต้องมีโทษหนัก ทุกขเวทนาหนักพ้นจากนรกมาเป็นเปรต แสนจะลำบากนับได้พันได้หมื่นแสนชาติจึงกว่าจะพ้น เป็นหมื่นแสนกลับนะไม่ชาติ แล้วต้องมาเป็นอสุรกายเต็มด้วยความหิวโหย ต้องมาเป็นสัตว์เดรัจฉานซึ่งไม่มีใครให้สิทธิใดๆทั้งหมด อาจจะพอถูกก็ปล่อยให้อดตายบ้างถูกข่มเหงเลวร้ายไม่มีกฎหมายเป็นเครื่องควบคุม จิตคิดอยู่ว่าคนที่มีอารมณ์ชั่วอย่างนี้เป็นคนที่น่าสงสาร ปล่อยเขาตบมือไปข้างเดียว ให้เขาชั่วไปฝ่ายเดียวเราไม่ยอมชั่วด้วยกรรมใดที่เขาทำให้เป็นเรื่องเจ็บใจกระทบกระเทือนใจเราให้อภัย อย่าลืมว่าไอ้ตอนให้อภัยตรงนี้แต่กว่าจะให้ได้ที่ต้องใช้เวลาสองวันสามวันหรือสองชั่วโมงสามชั่วโมงถ้าเร็วเข้ามา มันมียังมีโกรธจึงมีพยาบาท แต่ก็มีอารมณ์ให้อภัยทาน ไม่ถือโทษไม่เอาผิดกับเขาให้อภัยเขา แต่อย่าลืมนะว่ายังมีความโกรธยังมีความพยาบาท นี่เป็นสกิทาคามีมรรคเบื้องต้น นี่สกิทาคามีมรรคเบื้องปลายตามพระบาลีท่านบอกว่า พระสกิทาคามีบรรเทาความโลภบรรเทาความโกรธบรรเทาความหลง บรรเทาตรงไหนทำยังไง บรรเทาทำโลภก็บรรเทาความโลภแล้วก็มีจาคานุสติกรรมฐานเป็นกำลังใจ แทนที่จะโลภอยากได้กลับเป็นอยากให้เขา การแสวงอาชีพโดยสัมมาชีวะท่านไม่กล่าวว่าเป็นความโลภ ได้มาอารมณ์ใจคลายในการติดในสมบัติ การหามาเพื่อเลี้ยงตัวเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงสามีภรรยามีความจำเป็น ต้องหา การหาด้วยสัมมาชีวะเขาจ้างเรา ให้กันเดือนถูกแล้วก็ให้กันเดือนแพงเราทำความดีไม่ใช่ความโลภ การค้าขายลงทุนน้อยได้กำไรมามากมีฐานะสูงขึ้น แต่ว่าเป็นการค้าเป็นแต่ไม่ได้ความสุจริตไม่ใช่ของเลวมาบอกว่าเป็นของดี การซื้อขายบอกราคากันตามปกติเขาพอใจเขาเอาไปแล้วได้กำไรมากก็ได้กำไรน้อยไม่สำคัญ อย่างนี้ไม่ถือว่าเป็นความโลภเป็นสัมมาชีวะ ตอนนี้สำหรับทรัพย์สินที่ได้มาพระโสดาบันยังเกาะมาก แต่ว่ามาถึงพระสีทาคามีนึกอยู่เสมอ เมื่อชีวิตอยู่จำเป็นจะต้องใช้ต้องหา แต่อารมณ์หนึ่งที่คิดว่าไอ้เรากับมันนี่ไม่ช้าก็จากกัน ไม่ช้าไม่มันก็เราไปกันข้างหนึ่ง เอออนาคามีวันนี้น่ากลัวไม่ถึง จิตใจมันก็เพลาจากการยึด ไม่ใช่ว่าเพลาจากการหาหาตามปกติ ถ้ายึดถือว่ามันเป็นเราเป็นของเราเรากับมันจะนอนกอดกันอยู่ตลอดเวลาไม่ตายจากกันไม่พลาดจากกันอันนี้ไม่มี คิดไว้เสมอว่าเรากับมันนี้ไม่ช้าก็สลายต่างคนต่างไป ก็มีกำลังใจคิดโดยด้วยความไม่ประมาท สำหรับความโกรธพระอนาคามีก็เคร่งครัดด้วยพรหมวิหารสี่ในด้านอภัยทาน ถ้ามีอภัยทานมันบรรเทาลงแล้ว ความโกรธบรรเทาไม่ใช่หมด มันด้านความหลงในร่างกายเขาก็พิจารณาแล้วนี่ว่าไอ้ร่างกายนี่ มันสวยสดงดงามก็จริงแต่แต่ที่ว่ามันเต็มไปด้วยความสกปรกโสโครกไม่มีการทรงตัว ตอนนี้ก็ต้องใช้กายคตานุสติอสุภกรรมฐานมีอารมณ์เข้มแข็งขึ้น เป็นอันว่าพระสกิทาคามีต้องเพิ่มจาคานุสติกรรมฐานเข้ามา ในด้านสมถะภาวนา เพิ่มพรหมวิหารสี่ให้มีกำลังสูงขึ้น และก็เพิ่ม กายคตานุสติกาสุภกรรมฐาน รวบรวมรวมเข้ามาอีก เป็นกำลังใจเป็นปกติจิตก็พร้อมจะคิดอยู่ว่าอัตภาพร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราโลกเป็นของไม่เที่ยง เมื่อไม่เที่ยงมันก็เป็นทุกข์เมื่อในที่สุดมันต้องสลายตัว เราจะไปนั่งมัวเมาในทรัพย์สินยึดถือว่าเป็นเราเป็นของเราอยู่เพื่อประโยชน์อะไร แต่ก็ยังเกาะ แต่ก็ปล่อยง่าย ให้ง่ายสงเคราะห์ง่ายให้อภัยทานง่าย เห็นร่างกายของคนและสัตว์ทั้งหมดเต็มไปด้วยความสกปรก แต่บางครั้งมันก็สวย บางครั้งก็เป็นที่ปรารถนาแต่ว่าจิตถอยออกมาห่างได้ง่ายๆยังไม่ถึงกับหมดเลยนี่เป็นวิสัยของพระสกิทาคามีเรียกว่าสกิทาคามีผลถ้าจิตทรงได้แบบนี้ อ้าว เวลามันจะหมดเสียแล้ว เป็นอันว่าพระเรื่องพระอนาคามีก็เลยยังไม่ต้องพูดกัน สบายสักนิดหนึ่งว่าถ้าเราจะปฏิบัติเพื่อความเป็นพระสกิทาคามี นี่ถ้าไต่เต้าขึ้นไปอย่างนี้แต่มันไม่ยาก เพราะมันขึ้นไปทีละชั้น ไปถึงอนาคามีพระอนาคามีเพิ่มอะไร นี่ทุนเรามีมาแล้วทั้งหมดพระอนาคามีสิ่งที่เพิ่มสำคัญที่สุดในด้านสมถะภาวนา สำหรับวิปัสสนาภาวนานะต้องเป็นไปตามปกติคือพิจารณาขันธ์ห้าว่าไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราตามที่กล่าวมา ให้จิตมันทรงตัว เมื่อขันธ์ห้าไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราแล้วทุกสิ่งทุกอย่างในโลกมันก็ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา ตัวนี้มีกำลังทรงตัวมากขึ้น อารมณ์ที่เพิ่มต้องเข้ามาพิจารณาอีกนั่นก็คือสกายกายคตานุสติกาสุปกรรมฐาน ตอนนี้ต้องมีอารมณ์ทรงตัว ทรงตัวมากขึ้นกว่าพระสกิทาคามีเพราะเป็นการตัดกามราคะให้เด็ดขาด ควบกับวิปัสสนาญาณ แล้วก็ใช้พรหมวิหารในกสิณสี่เคร่งครัดยิ่งขึ้น คำว่าเคร่งนี่ไม่ใช่นั่งหลับตาทั้งคืนทั้งวันมันใช้ไม่ได้ หลับตาทั้งคืนทั้งวันนี่ใช้ไม่ได้ต้องอารมณ์ปกตินั้นมันมีความรู้สึกอยู่ คืออารมณ์ปกติเห็นว่ากายร่างกายสกปรก มันเป็นชิ้นเป็นท่อนเหมือนกับส้วมเดินได้ แล้วก็ใกล้การโกรธกันพยาบาทกันไม่มีประโยชน์อะไรคนเต็มไปด้วยความทุกข์มันต้องแก่มันต้องตายมันต้องเจ็บอยู่แล้วก็มีความทุกข์ ไม่ควรจะทำกันเป็นอันว่าเรื่องพระอนาคามีนี้นั้นเอาไว้วันพรุ่งนี้เวลาพูดหมดแล้ว ต่อจากนี้ไปขบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น กำหนดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกเวลาให้ใจเข้ารู้อยู่ให้ใจเข้า เวลาให้ใจออกรู้อยู่ให้ใจออกและใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัยจนกว่าจะได้ยินสัญญาณบอกหมดเวลา